CookieLand Shop เติม ROV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับ Florentino นะครับตัวนี้ก็ มันจะมีบางเกมที่เล่นได้ดีมากๆเหมือนกัน อย่างเช่นเกมนี้นะครับ สาย เฮ้ย แม่งเอ้ย flicker ผมกระดิก โอ้เสียดายครับพลาดนะครับก็
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
มีทั้งเซนงเซเนียลไฮโน่ให้เราได้รำนะครับ
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
ในเลนก็ไม่ค่อยแพ้นะแต่ก็โดนตอดอยู่นะครับ
หนึ่ง
โดน งัด
ลุยแล้วนะ
เดี๋ยวกลับมารำกันบ้างฮะ นี่เป็น skin ฟรีนะเหมือน skin แวเรอร์นะครับ
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
ไม่ใช่แวเรอร์แบบ ไต่ rank แล้วได้ skin เนี่ยอันนี้จะเป็น skin ฟรีนะฮะ บับบับ บับ โอ้โหตายอยู่ดีป่ะ มังกร จะเกิดมาแล้ว หลบนี่ก่อนนะครับ หมดพุ่ม หมุดพุ่ม
แถวนี้มีสาวๆที่ต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
แปะ มันว้าเพื่อน เป็นมังกรเป็นมังกรเป็นมังกร สวยครับ
กลิ่นเหม็นฉ่ำมัด
อุ้ยโดนปากรู้สึกกูโดนปาก หมดแล้วอ่ะ ยืนหนึ่งมาแล้ว หาล่า หาล่า เฮ้ยเดี๋ยวไปปาแล้วกูจะปาลิกเตอร์ดิ โอ้ไม่ไปปาเลือดน้อยไฮโน่หนีกลับเลยครับ แพลตินัมกันเล็ตอันนี้ก็บวก cooldown 10% นะครับให้ Florentino รำได้ดีขึ้นในช่วงต้นเกมนะ
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
ถ้าเขาไม่เล่นก็เก็บอันนี้เลยครับ แม่นซะด้วย หนึ่ง ว้าย ไอ้เพื่อนเก็บไปอะแม่งแปะไม่โดน กูวาร์ปแล้ว ไฮโน่มาปาก็ผมก็ไม่ตายนะ ถึงไม่ตายก็วาร์ปได้อยู่ดีก็ไม่มี stun
Super creep กำลังถูกส่งออกไป
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
สองไปไม่ต้องแทงครับเดี๋ยวแทงปุ๊บเดี๋ยวเราไหลเข้าป้อม ใช้ skill 2มันจะวน cooldown skill 1ให้ไวขึ้นด้วยนะครับ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ผมว่านะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ไปเล่นบนดีกว่าปะ ล่างไม่ค่อยมีอะไรทำละแล้วก็เป็นหมาม่วงด้วยครับให้หมาม่วงเราเคลียร์ตรงนี้ไป แปะแม่งเลยแล้วกัน หมดครับ cooldown
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a
ตรงนี้เราได้กาไปนะครับ
enemy ultimate.
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
โดน หลบก่อน ต้องหลบม้วนๆหน่อยนะครับ
ถอย
ถอยกันหน่อยไม่หมด โอเคจริงๆเอลสูต้องลงไป เคลียร์ล่างให้ผมนะครับแล้วก็ใช้ warp ขึ้นมาก็ได้อันนี้ก็ เราต้องไปเคลียร์ด้านล่างแทนนะครับ โกล่ารับกลาง
ฝากดู buff แดงให้ที
แต่เหมือนอ้อยโหนไปนะฮะต้องไปดูให้ครับ
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
แทงแปะ ไม่ทันปะ
หนึ่ง
เก็บคลิปเลนก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเอาคลิปหลุมนี้ก็ได้ รอล้านอะไม่ใช่อะไร
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ ว้าว
ริกเตอร์ไม่อยู่เลยครับไม่รู้ว่าไปไหนนะ
โจมตี
ลุยแล้วนะ ก้าวชิดยกจ้วงแทง
โอเค ผมว่า เกาะสะท้อนดีกว่า เกาะสะท้อน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มาเริ่ม
แต่ว่าอันนี้มันไม่ค่อยมี cooldown นะเกาะสะท้อนแต่ทำให้ตัวเราแข็งจัดเลยครับในเลน พวกอ้อย ลิกเตอร์อะไรเงี้ย อ้อยก็ไม่ค่อยมาทำเลนผมแล้วนะครับ
ถอย
มีของ
ฝากดูแลป้อมด้วย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ว้า แต่ป้อมบนเสียไปครับผมขึ้นไปรับป้อมบนให้
ฉันจะไปเลน
ผมต้องฝาก carry แล้วอันนี้จริง มีไฮโด warp วางบอร์ดไว้ตรงนี้เคลียร์วางข้างเอาไว้ตรงนี้ กลับมาได้โดนลำเลยนะครับเนี่ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่ค่อยมีอะไรทำนะผมก็ต้องฟาร์ม คลิปหลุมไปเรื่อย มาดอนนี่อ่ะนี่อ่ะกูละ นี่อ่ะหวัดดีครับผม <laughs> มีบวกแบบนี้ก็ดีดิครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Enemy has been defeated.
ยี่สิโจเซเดียววาร์ปด้วยแครี่ไปเติมด้วยอย่างงี้ป้อมบนได้ด้วยครับ
Enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เว็บหนึ่งฮะ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
เหมือนจะได้อีกป้อมด้วยนะครับเนี่ย อย่างนี้ดันยาวเลยบนก็ได้ล่างก็น่าจะได้นะครับ
Your
เรียกได้ว่าถ้าทีมเราได้เปรียบเมื่อไหร่มีโกวาร่ามันจะชิบหายเมื่อนั้นนะครับ
creep ถูกส่งออกไปแล้ว
คิดก็แล้ว
เอาคีปแทง โอ้ตีป้อมหนึ่งได้สบายๆครับ เรารวยด้วยนะ เก็บไม่หมดครับ คงครีป โดด ไม่โดดกูแปะกูจะแปะไม่โดดอีกก็ไฟเกอร์ออน กดอัดถึกกูกดอัดถึกกูแปะปุ๊บจะปั๊บปุ๊บ อย่างนี้ตาย มึงจะลงอีกเหรอ
You have defeated an enemy.
บน
An ally has been defeated.
เอ้า
ลุยแล้วนะ โชคชะตาหวนคืน
เออพวกมึงก็ตายกูทุกคนเถอะ
แถวนี้มีสาว
ไม่ผมเช็ครอบแรกอ่ะมันควรเห็นอ้อยไม่ใช่เหรอวะที่ผมเข้าไปอ่ะ เอ้าอะไรวะ
ประมวลผลแล้วทำลายศัตรู
งงว่ะ ผมยังงงอ่ะเมื่อกี้อยู่เลยเช็คไปรอบแรกไม่เจอเช็ครอบสองมันถึงเจอ กูเล่นกับใครอยู่เดี๋ยววิญญาณได้ไง
ทั้งหมดให้ ความตายของ
ได้แล้ว
ที่ฉันมอบให้คุณ
คลิปหมดครับคลิปหมดครับคลิปหมดครับเรื่องผมก็จะหมดแล้วครับ
ไป
ตรงนี้ก็ขึ้นยากอยู่ดีนะมันเป็นไฮโน่เคลียร์โคตรดีครับ
รวมตัว
ยิ่งป่าคลิปทะลุนี่มันได้หลายเส้นอยู่นะ ซอยมาแล้วจ้าอันนี้ก็ได้ลด cooldown อีก 10% สำหรับ Florentino นะจ๊ะ ตอนนี้ก็พอได้มีดาบถึก
ท่านหญิง ริมฝีปากของท่านช่าง
ทอย
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้ว
รวมตัว
เห็นนะน่ะ ไม่เห็นเหรอวะเพื่อน ทางไหนทางนี้ฟิกเกอร์กูตาม ไอ้ชี กูสัตว์
หนึ่ง
จะกระโดด
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
รวมตัว
You have defeated an enemy. Enemy double kill. Ultimate.
เส้นได้แห่งโชค
You have defeated an enemy.
โอ้
You have been defeated.
โอ้โห ปวดเพศ
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
ขอแดงกัน อ๋อ แล้วก็จะเอาแดงเอาซัดกันอีกแล้ว
รวมตัว
หนึ่ง
ไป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 
Your team has destroyed a tower.
นี่ก็ดีเนี่ยมาหลอกถ้ามาหลอกเปิดให้ผมก่อนก็ ผมก็ save เลือดไปได้เยอะเลยก่อนจะได้ป้อม
เริ่มการเรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้
ไป
Enemy has been defeated.
เอ๋ นี่มันกระโดดหลบกูตลอดเลยว่าไฮโด ตัวล้ำฟรี
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has
รับแม่งเลยยันป้อมใน
onslaught.
ตอนแรกว่าจะเอาไฮโดก่อนนะผิง carry มันต้องเอา carry ก่อนนะครับเล่นพวกไฟตรง fighter หรือ offlane มันต้องลง carry ก่อนนะครับ มันได้ทำให้ทีมสบาย โอ้โหกูสงสารมาหลอกจริงเลยว่ะ
Shut down.
ไปกำจัด
หมุนทวนเวลา
ตาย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 อ้อยตายด้วย
ก้าวคิดยก
สวยเอาไปสอง
Defeated an enemy.
นี่ก็ได้ก๊อตเลยครับ
ถูกประมวลผลแล้ว
มาไฟหน้าเรามีทั้ง flicker ครับแล้วก็มีดาบดิมด้วย
เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้
น่าจะเอาชัวร์ พวกนายน่ะไปจบเลยถ้าไม่ได้วาร์ปนะตอนนี้เขาเหลือแค่2คนครับ เล่นๆกับเขาหน่อยแล้วกัน
สาม
ข้ามคือ นั่นแหละกูแปะคีปปั๊บ เรามี flicker อยู่
Your tower has been destroyed. An enemy
โอ้โห โอเคครับ
double kill. Victory.
ประมาณนี้ Florentino มันก็จะมีมันต้องใช้นะครับในแต่ละซีซั่นมันต้องมีเกมที่มันต้องใช้ที่แบบเล่นได้สบายมาก
แบบสุภาพบุรุษ
ในเกมนั้นนะครับผมแต่ก็ต้องล้วง carry ก่อนนะล้วง carry ก็สบายขึ้นแล้วชีวิตก็ประมาณนี้ก็ถ้าใครชอบที่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า